สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องอัมพรพินจิตครับ <coughs> ตอนเช้าไม่ได้ขายกาแฟ งานยุ่งงานเยอะวันนี้ วิ่งเอกสารครับ วิ่งเอกสาร งานหลายที่ ก็เลยไม่ค่อยได้ช่วยแม่บ้านวันนี้ ก็เลยไม่ได้ขายกาแฟ วิ่งงานครับ งานเพิ่งเสร็จแล้ววันนี้ก็มีหลายที่เหมือนกัน สามสี่ที่เนี่ยนะครับ ไปติดช่วงเที่ยงก็เลยช้านิดนึง <laughs> สวัสดีครับ เพื่อนบ้านบ้านใกล้เรือนเคียง สปป.ลาว เวียดนาม กัมพูชา สหรัฐญี่ปุ่น เกาหลี ทั่วโลกครับ ตะวันออกตะวันตก เพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศครับ ที่ไปมีครอบครัว อัมพรพินจิตรายงานตัวครับ วันนี้ก็อยากจะขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ เพื่อนเก่าที่ให้กำลังใจกันไปนานๆ เพื่อนใหม่ยินดีต้อนรับครับผม ยินดีต้อนรับช่องอัมพรพินจิตครับ วันนี้ก็จะมาคุย มาถามเพื่อนๆ ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ สิบหก ครับ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปี สองพันยี่สิบ กรุงเทพมหานครครับ ประเทศไทย วันนี้ก็มีเรื่องอยากจะถามเพื่อนๆ แล้วก็สอบถามเพื่อนๆ พี่ๆ ครับ วันนี้เกี่ยวกับเรื่องของซับลด <coughs> ไม่ใช่เงินนะฮะ ไม่ใช่เงินลดนะฮะ ซับ ซับสไครต์ ซับสไครต์ลด ตื่นเช้ามาครับ ตื่นเช้ามาก็ดูครับ เปิดดูเพื่อนๆที่ลงคลิป ที่คอมเมนต์ ใจหาย <laughs> ใจหาย ตื่นมาใจหาย ใจหายเพราะอะไรรู้ป่ะ หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยกว่า subscribe ที่เพื่อนๆกดติดตามช่องอัมพรวินจิต ขอบคุณครับ เช้ามา จนณตอนนี้ หายไปเท่าไหร่รู้ไหมครับ สามสิบ สามสิบ ผู้ติดตามเลยนะครับหายไปเลยนะครับ ลดลงเรื่อยๆเลยช่วงเช้าเนี่ยลดหวบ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 นะฮะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าเพราะอะไร หรือว่าผม ผมทำผิดกฎอะไรไหม ผมทำผิดกฎของ ของช่องหรือเปล่า <coughs> ผมก็ผมก็คิดนะหาคำตอบตัวเอง หาคำตอบตัวเอง ผมก็เลยเข้าไปที่ช่อง ของผม หน้าแดดบอร์ดนะฮะแดดบอร์ดเรื่องอะไรเนี่ยแดดบอร์ดนะครับ เข้าไปหน้าแดดบอร์ดเลยครับ เข้าไปดู ผู้ติดตามกันเพิ่งจะเริ่มเดือนสองเดือนครับยังคุยกันอยู่เมื่อวานเลยนะเมื่อวานก็ยังคุยกันอยู่ยังให้กำลังใจกันอยู่ฮะ ขึ้นมาเป็นเลิกติดตามเลิกติดตามเลิกติดตามโอ้โหผม ใจแวบเลย เลิกติดตามอะฮะทั้งที่คุยกันอยู่เมื่อวานเนี่ยครับ ผมก็ไม่เข้าใจนะ แต่ว่า ของเพื่อนก็ยังขึ้นอยู่ขึ้นที่จอว่าเออว่าลงคลิปนั้นคลิปนี้ตอนเช้ายังยงอยู่ฮะ แต่ไปดูที่หน้าแดดบอสอ่ะคือ ลด เลิกติดตามเลิกติดตาม สามสิบกว่าคนนะฮะ ผมจนแบบเอ๊ะ เพราะอะไรผมทำอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเราไม่ได้ไปเยี่ยมเพื่อนไหมเพื่อนถึงได้แบบเลิกติดตามเราอะไรเงี้ยผมผมคิดอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ไม่น่าจะใช่อ่ะผมคิดเพื่อนเราไม่น่าจะเป็นไม่น่าจะใช่อ่ะ เราชาว YouTube เราให้กำลังใจกัน เราเราไม่ใช่จะเป็นอย่างนั้น ก็เลยเออว่าจะผิดที่ผมมั้งผมก็เลยเข้าไปที่ช่องของผม ไปดูกฎระเบียบของ YouTube นะครับอันนี้จะเป็นความผิดที่ผมนะฮะ เพราะว่าตอนผมสมัครนี่ผมอาจจะดูผ่านๆนะผมได้ไม่ได้ดูละเอียด ดูละเอียดนะครับ อาจจะดูกฎระเบียบไม่ละเอียดผมเลยเข้าไปดูที่กฎระเบียบของ YouTube เอ่อ Creator ของ YouTube ใช่ช่องของเราอ่ะเขาจะมีแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เยอะมาก แล้วก็จะมีแบบสอบถามให้เราด้วยมีอยู่เก้าหรือสิบข้อนะครับ คุณต้องตอบให้ถูก ในสิบข้อคุณต้องตอบให้ถูก ถูกข้อนี้ ยังไงเพศเด็ก อาชญากรรมหรืออะไรเนี่ยเขาจะมีให้เลยสิบข้อข้อหนึ่งจะมีสามสามช้อยให้เลือกต้องตอบให้ถูก นะครับ พอตอบตอบตอบถูกโอเคยืนยันส่งแบบสอบถามจบผ่าน แล้วเข้าไปดูที่กฎระเบียบของ YouTube ว่าเป็นยังไง เพื่อนๆอาจจะมองผ่านนะครับแต่ว่า ส่วนมากอาจจะอาจจะรู้แหละแต่ว่า จะต้องดูให้รายละเอียดนิดนึงครับ ตอนแรกเราก็ไม่คิดเพราะว่าผู้ติดตามเราเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นใช่ไหมฮะเออเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นพอมาวันสองวันนี่แหละครับตั้งแต่มีอันนี้ปุ๊บอ่ะ อ่า น่าจะเป็นทาง YouTube เขาเขาเขาเช็คระบบอะไรเขาเนี่ยแหละครับ นะครับ ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ความผิดของของ YouTube นะครับแต่ว่าคืออาจจะเป็นความผิดของเราว่าเราไม่ได้ศึกษา กฎระเบียบของช่อง ก่อนที่เราจะลงคลิป ก่อนที่เราจะคอมเมนต์ก่อนที่เราจะกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับ เพื่อนๆไปดูกฎ ของ YouTube ให้เยอะที่สุด เพื่อนจะรู้ วันนี้ผมศึกษาดูวันนี้ผม ศึกษาดูนี่โอ้โห เส้นผมบางภูเขาจริงๆครับเพื่อนๆ แก้ไขได้ครับแก้ไขได้ แก้ไขได้ เราแก้ไขได้ครับ เพราะว่าช่องทาง YouTube เขาไม่ได้ปิดช่องเราเขาแค่ ปรับ ความในใจผมนะฮะความคิดของผมนะครับคือผมดูแล้วเนี่ย หนึ่ง หลักๆเลย กดติดตาม หนึ่งนะครับ เปิดคลิปขึ้นมา ดูคลิป จะต้องให้ ผ่านกี่นาที นะครับถึงจะคอมถึงจะกด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ นะครับ แล้วคอมเมนต์ก็จะต้องคอมเมนต์ให้ตรงกับคอนเทนต์ที่ลง นะครับ คอนเทนต์ก็คือคอนเทนต์วันนี้ผมขายกาแฟ ก็จะต้องแบบว่าเออ วันนี้แวะกินกาแฟชิมกาแฟอะไรเงี้ยให้ตรงกับคอนเทนต์ คอมเมนต์ให้ตรงกับคอนเทนต์ เท่านั้นเองครับ เท่านั้นเอง ในช่วงเวลาดู ช่วงเวลาดูก็คือดู YouTube เขาบอกว่า ครีเอเตอร์ทุกท่านที่ทำช่อง ต้องการสื่อให้ผู้อื่น ได้ดู คือถ้าดูปั๊บ ดูปั๊บ กดติดตามกด Subscribe กดแชร์คอมเมนต์ปุ๊บ ไปเลยอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ผิดนะครับไม่ผิดนะครับ ทำได้ครับทำได้เหมือนกัน แต่ว่าวันวันข้างหน้าจะเป็นอย่างนี้ฮะ ผมคิดว่านะฮะความคิดของผมนะเพราะผมศึกษาอาจจะไม่ละเอียดตอนแรกๆอาจจะไม่ละเอียด เพราะ YouTube เนี่ย เขาจะมีกฎ ปฏิบัติตามกฎ กฎของชุมชนนะฮะจะมีข้อความขึ้นมา เพื่อนๆเข้าจิ้มเข้าไปตรงนั้นเลยจะขึ้นทันมาทันทีเลยแล้วไปตอบแบบสอบถาม ตอบแบบสอบถามแล้วก็ไปดูกฎ ใช่ไม่ใช่ถูกต้องอ่านรายละเอียดครับวันนี้ผมศึกษามาแล้วผมผมถึงเข้าใจฮะว่า บางครั้งอาจเราอาจจะอาจจะคอมเมนต์ผมอาจจะคอมเมนต์แบบไม่ตรงอะนะฮะไม่ตรง ไม่ตรงกับเพื่อนๆที่ลงอะ สมมติเพื่อนลงที่ลงกับทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ย ผมก็อาจจะดู ดูไปหลายนาทีอ่าดูจนผ่านแล้วครับ ก็เลยจะตอบว่าเออ แวะมาให้กำลังใจนะครับ อะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกผมนะ แต่ว่าอาจจะไม่ถูก อย่างเพื่อนทำกับข้าว ผมจะต้องคอมเมนต์ว่าเออวันนี้ สมมติผัดพริกแกงวันนี้ผัดพริกแกงอร่อยนะครับอะไรอย่างเงี้ย จะต้องคอมเมนต์ให้ตรงกับคอนเทนต์ที่เราชม ชมคลิปไหนคอมเมนต์คลิปนั้นให้ตรงกับคอมเมนต์ นะครับ ลิขสิทธิ์ แน่นอนอันนี้เขา YouTube เขาไม่นี่อยู่แล้ว คุณลงอะลงได้ครับ ลงอะลงได้ แต่มันจะมีผลย้อนหลังเหมือนที่พวกเราเจอเหมือนที่ผมเจอนะคนอื่นพี่ๆอาจจะไม่เจอก็ได้ <laughs> ผมแต่ผมเจอ ก็เลยผมก็เลยอยากมาแชร์ประสบการณ์นิดนึง อาจจะถูกไม่ถูกก็ถูกผิดหรือยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับแต่นี่ความรู้สึกผม ความรู้สึกผมเป็นอย่างนี้ ผมไม่ได้โทษ YouTube นะไม่ได้โทษนะไม่ได้โทษใครทั้งนั้น เปลี่ยนที่ผมเองเพราะผม อาจจะศึกษาไม่ ไม่หมด หนึ่ง การละเมิดสิทธิเด็กเป็นยังไงมีข้อย่อยอีกนะฮะ ข้อหนึ่งข้อหนึ่ง ต้องไปศึกษาตรงนั้นครับเพื่อนๆอย่าไปตกใจครับ อย่าไปตกใจ ทำต่อไปครับ ทำต่อไปอย่าไปตกใจ ทีแรกผมก็ตกใจนะตกใจตกใจมาก ก็เลยเพราะอะไร ผมก็ผมก็ถามไปที่ Google แต่ Google ก็ยังไม่ตอบ <laughs> ถามไปที่ Google เลยผมผมงงผมไม่เข้าใจอ่ะผมถามไปที่ YouTube ผมก็ข้อความอ่าความช่วยเหลือผมก็พิมพ์เข้าไปเขายังไม่ตอบนะ <laughs> แต่คือเขาก็เลยมาศึกษารายละเอียดนะครับเป็นจริงฮะจริงจริง จริงจริงอย่างที่ ที่ทางช่องทาง YouTube เขามีกฎระเบียบให้พวกเราทำตามกฎระเบียบนะครับ กฎระเบียบ นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กัน นานๆครับเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่แก้ไขได้ครับแก้ไขได้ไม่เป็นไร <laughs> แก้ไขได้ หนึ่งดูคลิป เพื่อนๆให้ผ่าน นะครับให้ผ่านแล้วค่อยกดซับ กดแชร์ คอมเมนต์คอมเมนต์ให้ตรงกับคอนเทนต์ที่ทำ หวังว่าพี่ยูคงเข้าใจ <laughs> พี่ยูโปรดเห็นใจ <laughs> นะครับความรู้สึกผมเป็นอย่างนี้นะวันนี้ มาเล่าให้เพื่อนๆฟัง เป็นอย่างนี้ครับเพื่อนๆ กฎระเบียบเขามีเยอะ ไปศึกษาดูนะครับไปอ่านดูไปศึกษาดูเหมือนที่ผมศึกษาวันนี้แหละที่ดูวันนี้แหละ เพราะอะไร sub เราถึงลด นะครับ แต่จริงๆผมว่าคงไม่มีนะเพื่อนๆที่ว่า มาเป็น มากดติดตามแล้วไปกดเลิกติดตามเนี่ยผมว่าคงไม่มีอ่ะ ใช่ไหมฮะ ครับมันจะมี อย่างนึงครับ หนึ่ง ดูคลิปให้ผ่าน นะครับดูคลิปให้ผ่านเวลา สามสี่ นาทีก็ว่ากันไปนะครับอ่านั้นผ่านแล้วค่อย กด sub กดแชร์กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้ตรงกับ คอนเทนต์ที่ทำ ผ่านครับเพราะว่าพวกเราไม่ได้ทำผิดอยู่แล้ว พวกเราไม่ทำผิดแต่พวกเรารู้ รู้เท่าไม่ถึงการเฉยๆว่า YouTube เขามีกฎอย่างนี้ ลองไปศึกษากฎ YouTube นะครับ เพื่อนๆแก้ไขได้ เพื่อนๆที่ สแปมออกนั้นก็คือไม่เป็นไรตามเข้าใหม่ <laughs> ตามใหม่ๆนะครับเออไม่ต้องห่วงเพื่อนเราให้กำลังใจกันอยู่แล้ว ตามกันตามกันชาว YouTube ไม่ทิ้งกัน อย่าทิ้งกันกลางทางนะครับ <laughs> โอ้ ผมคิดว่าแต่ละคนนี่คงจะ คงจะมี ความรู้สึกเหมือนผมอะนะ ผมมีความรู้สึก <laughs> ตื่นตื่นมา sub หายไม่ใช่ตังค์นะ subscribe หายไปเป็นสิบสามยี่สิบสามสิบโอ้ ช่องก็ยิ่งช่องเล็กๆอยู่ด้วยโอ้ หายไปสามสิบสี่สิบนี่โอ้กินข้าวเย็นลงไหมเนี่ยเย็นเนี่ย นะเพื่อนๆใช่ไหมฮะ ศึกษากฎระเบียบนะครับ YouTube แก้ไขได้ครับแก้ไขได้แก้ไขได้ เพื่อนๆพี่ๆมี ความคิดเห็นยังไงก็ ให้คอมเมนต์กันได้นะครับแลกเปลี่ยนคุยกันนะครับพวกเราชาว YouTube กัน ทุกท่านนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับบ้านอัมพร ยินดีต้อนรับ ทุกๆท่าน นะครับ กฎระเบียบครับ อ่านกฎระเบียบแล้วท่านจะเข้าใจ ว่าทำไม subscribe ถึงหาย ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องอัมพรพินจิต ไปเจอกันคลิปหน้าครับ ให้กำลังใจกันไปนานๆ เราชาว YouTube ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ ซับจงมาซับจงมา